บทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกตอนที่สามค่ะ
จริง ผมน่ะได้ประพฤติไม่ดีบกพร่องในหน้าที่บิดามาก แต่ต่อไปผมจะตั้งใจประพฤติให้สมควร
ดูเกินเวลาเสียแล้ว แม่ละออจะมีเหย้ามีเรือนอยู่แล้ว
ผมไม่เห็นจะเกินเวลาไปเลย
แกคิดจะทำอะไร
ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของผมที่จะต้องเข้าไปอยู่ใกล้ชิดลูกสาวผม เพื่อจะได้ช่วยเหลือเจือจานในธุระต่างๆ ตามเวลาอันสมควร
ฉันบอกแล้วว่าเขาจะมีเหย้ามีเรือนอยู่แล้ว
ทราบแล้วว่ายังอยู่ในบ้านเจ้าคุณ ผมก็วางใจได้ นี่จะแยกไปมีเหย้ามีเรือนของตัวเองแล้ว ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของผมที่จะต้องเข้าไปอยู่กับเขาเพื่อเป็นกำลังแก่เขาบ้าง
เอ๊ะ นี่แกจะเป็นบ้าเสียแล้วกระมัง
ทำไม
แกจะคิดไปอยู่กับลูกสาวอย่างนั้นยังไงได้
ทำไมครับ ก็ผู้ที่มาเป็นลูกเขยผมนะเขาก็มั่งมีพออยู่ไม่ใช่หรือ เขาจะเลี้ยงผมไว้อีกสักคนไม่ได้เที่ยวหรือ
นายทองคำเขาจะมาแต่งงานกับลูกคนเช่นแกได้อยู่หรือ
ถ้าเขารักแม่ละออจริงแล้วก็ถึงผมจะเป็นคนเลวเหมือนที่ผมเป็นอยู่นี้ เขาก็คงไม่รังเกียจ
ถึงนายทองคำจะไม่รังเกียจ
ถึงนายทองคำจะไม่รังเกียจ คนอื่นๆก็คงต้องรังเกียจ ใครจะมาคบค้าสมาคมได้อีกต่อไป ไปข้างไหนเขาก็จะแลดูพูดซุบซิบกัน ถ้าใครเขาเลี่ยงได้ เขาก็คงเลี่ยง แกจะมาทำให้แม่ละออเป็นหมาหัวเน่าหรือ
เจ้าคุณ ผมจะต้องพูดตามตรงนะ ผมมันหมดทางหากินแล้ว ไม่แลเห็นทางอื่น นอกจากอาศัยลูกสาวให้เขาเลี้ยง
อ๋อ นี่น่ะ แกต้องการเงินอย่างนั้นหรือ
ก็แน่ละ ไม่มีเงินก็อดตายเท่านั้นเอง
ก็จะพูดกันเสียตรงๆ เท่านั้นก็จะแล้วกัน เอาเถอะ ฉันให้แกเดี๋ยวนี้ก็ได้ สิบชั่ง เอ้ย เอาไปก่อนสิบชั่งพอไหม
ไม่รับประทาน
ยี่สิบชั่ง
ไม่รับประทาน
ห้าสิบชั่ง
พุทโธเจ้าคุณ แต่ที่ผมชิบหายไปในเรื่องค้าฝิ่นน่ะ ก็เกือบร้อยช่างเข้าไปแล้ว
เอาร้อยชั่งก็เอา
ผมไม่อยากให้เจ้าคุณชิบหายหรอก
ช่างฉันเถอะ ขอแต่ให้แกรับเงินร้อยชั่ง แล้วไปเสียให้พ้นเถอะ
นี่คุณจะให้ผมขายลูกผมอย่างนั้นหรือ
จะว่าอะไรก็ตามใจเถอะ แต่ที่จริงฉันตั้งใจซื้อความสุขให้แกแม่ละออเท่านั้น
ที่คุณจะมาพากพ่อกับลูกสีเช่นนี้นะ คุณเห็นสมควรแล้วหรือ
ฉันเห็นสมควรแล้ว ฉันจึงได้ประสงค์ที่จะทำ แม่ละออน่ะ ดีเกินไปที่จะเป็นลูกคนเช่นแก ยังไง จะต้องการเท่าไหร่ ว่ามา
ผมไม่ต้องการเงินของคุณ ผมจะพบกับลูกผม
ฉันไม่ยอมให้แกพบ จะเอาเท่าไหร่จะให้
ผมไม่เอาเงินของคุณ
ถ้างั้นก็ไปให้พ้นบ้านฉัน ไป
ผมไม่ไป จะทำไมผม
อย่าทำให้เกิดเคือง
อย่าทำให้เกิดเคืองมากขึ้นหน่อยเลย ประเดี๋ยวฉันจะเหนี่ยวใจไว้ไม่อยู่
ผมไม่ไป
ฉันไม่อยากทำอะไรแก
ฉันไม่อยากจะทำอะไรแก แต่ถ้าแกไม่ไปแล้วก็
จะทำให้ผม
แหมทำเก่งจริงนะเจ้าคุณนายล้ำนายล้ำทำเก่งจริงนะเจ้าคุณ
จะทำให้ผมแหมทำเก่งจริงนะเจ้าคุณ เจ้าคุณน่ะแก่แล้วนะครับ จะประพฤติเป็นเด็กไปได้
จริง ฉันแก่จริง แต่ขอให้รู้ว่าแกสู้ฉันไม่ได้นะ ฉันได้เปรียบแกมาก กำลังฉันนั้นมีพอตัว กำลังแกมันหมดเสียแล้ว ฤทธิ์เหล้ามันเข้าไปฆ่ากำลังแกหมดเสียแล้ว
จบแล้ว
จบตอนที่สามค่ะ พักชมโฆษณา
เอาโฆษณาเข้าเลย เอาเมื่อไหร่จะเปิดอ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ แป้งตานีออน สรรพคุณคือ ทาทีขาวขจรกระจายไกลทั่วจักรวาล